ผ่านไป 11 เกมครับ The Bank เดินหน้าอยู่ 4,420 คะแนน คะแนนดิบนี่ทิ้งกันไกลนะ 140 กับ 79 นะครับ โหนี่ทิ้งกันเยอะเลยนะ คะแนนดิบ 61 แล้วนะ ถ้าไม่มีน้ำเนี่ย 6,100 แล้วนะครับ โอ้โหน้ำทำงานหนักนะ สวยครับแบงค์ แดงต้องโหลูกนี้ตั้งเตะได้นะ เอาครับ อยู่ที่ลูกนี้แล้วครับ อยู่ที่ช็อตนี้นะ
ตั้งเตะนี่ต้องเป็นฟรีคิกป่ะเรียกฟรีคิก
ตั้งเตะนะครับ
ตั้งเตะฟรีคิกป่ะ
ฟรีคลิกครับ
แต่ถ้าไม่ตั้งเรียกฟรีบอล
<laughs> ขาวยังไงเดี๋ยวแบงค์ มันแคนนอนนะครับกะว่ามาแคนนอนลูกนี้อีกทีนะ แม่ คือเขาไล่ไปนั่นเฉยๆก็ยังพอทนนะเขาไล่ไปร้องหาขนมปังกันด้วยนะ
รอบหน้าต้องเก็บบัตรนะต้องขายบัตรเข้าชม
บางคน ขายบัตรเข้าชมนะ ขาวรอดไหมไม่รอดแล้วแบงค์อู้ยังรอดมาได้นะและเอ็งสะดุ้งทำไมเนี่ย
มันเอา
มันโดนหนานะโดนหนากว่าที่เขาคิด <laughs> แม่แบงค์การละครนะ
มันทำเหมือนทำเหมือน ทำเหมือนไม่ทำ
ทำสะดุ้งทำเป็นไม่รอดนะ ถ้าไม่ได้ต่อเนี่ยคะแนนดิบเนี่ยชนะกัน61คะแนนนะครับ 6,100 นะ
เหมือนพี่ชักไปแข่ง แทงลงแต่สะดุ้ง
<laughs> เห็นอ่ะเคยเห็น
สะดุ้ง
ใส่ลายน้ำช่องหลักไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก็ว่ากัน
สกอร์เท่าไหร่
เน้นถอยนะลูกนี้จบยังไงเดี๋ยวแบงค์ลืมของแล้วขาวกลับมา สกิด
ไม่ลงว่าน่ะ
ไม่ลงแล้วลงไปกองแล้วอย่างงี้ ลงไปกองแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่ทางเดินนะ
ไม่เนี่ยทางลับ
โดนได้โด
บางนะครับ
ห้องอะไรเนี่ย
หลุดชมพูใบสวยครับนัด
ทำไมไม่เปิดประตูให้รู้กลิ่นบุหรี่มันออก เราอยู่มันเข้ามา
ขึ้นกลางโต๊ะเลยผมก็โดนว่าผมทำอะไรก็โดนว่าทำอะไรก็ผิดนะคนที่ไม่ใช่ทำอะไรก็ผิดหมดนะ มีปิดไฟไหมเมื่อกี้ปิดไปแล้วครับ
เกมอีก 13เมื่อกี้มีอีก13
นะ
เมตร
ลง This พูดเลยอ่ะ It is
บางคนเขาก็จริงจังนะผมทำอะไรเล่นเขาก็จริงจังนะเขาว่าผมเสียหายเลยนะ ปิดภาพก็ไม่ได้นะ
มา
ทีมมวยหูยังฟังกันเลย
ไหนดูใบปลิวไหน
ไม่เท่าไหร่วันนี้ แต่ก็ว่า
ผู้ชมร้องแล้วนะว่าแบงค์อย่าแบงค์ นัดซ้ายครับนัดซ้าย
มันก็แบงค์มันใช้แข่ง
นี่ครับออกหนักๆก็ได้นะครับโอ้โหได้แดงหลุมกลางขวาครับ ทำหน้าจอสีดำเห็นว่าเพื่อนๆยังชอบเลย TikTok ภาคยังเซียนเลยเหรอ
ครับ อันนี้เอาใบปลิวมา
ใบปลิวโอ้โห
ลองเสด็จ
หัวคิวช่วงนี้มีโปรนะครับหัวคิว The Bank โปร ซื้อ1หัวแถม10 10อะไร10ตลับ
ซื้อหนึ่งขวดแล้วซื้อตลับ
ตลับอย่างเดียวนะ
เอาแต่ตลับไปไม่เอา
ในตลับไม่มีหัวนะ
ข้างในเนี่ย
อ้าวครับมาดู
ฮะ
ไม้นี้ของนัดโจทย์แม่เขียวก็ไม่ง่ายนะอยู่อย่างนี้
ในแผ่นไหมอ่ะ
แล้วแข่งแล้วมึงรู้เหรอว่าแข่งไปเลย
นี่เอาไว้เบิ้ลเลยนะครับตั้งใจเอาไว้เบิ้ลเลยครับ
ผมเล่นไปแล้วไงผม
นัดแทงได้2มือใช่ครับซ้ายขวาได้หมดเลยนะ
ผมแทงขวาผมยังเหนื่อยเลย
เอาเวลาที่ไหนไปซ้อมพวกแทงซ้ายขวาอยากรู้จริงคงว่างมากนะ
ตบเด็ก
นี่เขาซื้อหัวคิวไว้แหละที่สุเทพ
เหรอ มันต้องแทงแม่นอย่างนี้เลย
2 วัน
หิวอ่ะของกิน หิวไหม
ไม่เอา กินอะไรไม่ลง
นี่
คนนี้ท่าทางของเล่น
ซ้อมซ้ายอาทิตย์หนึ่งขวาอาทิตย์หนึ่ง
ไม่ใช่
เออท่าทางกับหัวคิวเหมือนกันเลย
ซ้อมขวาอย่างเดียวขวายังไม่เก่งเลยจะให้ไปแทงซ้าย สวยครับนัดกันเวนี้ โอ้ของนะของแบงค์สวยกว่าครับต้องบอกเข้าสนุกก็ได้กับชมพู โอ้แก้แล้วจะคุ้มไหมนัดแล้วไม่แก้อยู่ตรงไหนถึงจะไม่ตาย แก้ไม่ยากนะครับลูกนี้ แต่ว่าโดนแล้วจะคุ้มไหม นัดบอกเอาลงไปเลยดีกว่า ถือว่าคุ้มครับทำได้ดีครับนัดได้ไปอีก1นะครับเป็น10นะ
มาแล้วฟอลเลอร์
ถามว่าทันไหมทันครับ ตามหลัง 4,000 กว่านี่เหลืออีก 4 เกมนะ เกม2แบงค์6แดงใช่ครับผม6แดงแต่หัววันเลยนะ โต๊ะเปิด 24 ชั่วโมงใช่ครับเปิด 24 นะครับ
สกอร์รวมเท่าไหร่
โอ้แอดป๊อปใช้วอลเลยนะ
ครับพี่
จอดำ
ไม่70แล้ว
หนาไปนิดแบงค์อ่ะนัดได้2ครับ ถ้าแก้สนุกโดนแล้วขาวเปลี่ยนเสีย2ใช่ครับ
39 ต่อ 70
จบยังไงขาว ขาวอยู่ตรงไหนนัดอยู่ตรงนี้แม่ ไหวไหม ยืนตรงนี้เช็ดได้ไหม ใส่เสื้อไฮคลาสมา ได้ครับ ทุ่นไปเยอะนะเวลานัดได้เลยเขาได้เต็มๆนะ
เอานี้กิน เออ กินมันไม่ได้กิน
แอบโยใช้ไม่ได้
บอกชื่อพี่หนึ่งเลยพี่ล็อกประตูแล้ว
ร้านก็ปิดแล้วเหรอแม็กอะ
ยังไม่ปิดหรอกแต่บอกจะเหมาอ่ะ กลัวเหมาเยอะ
รอใครครับรอกรรมการ กรรมการไปไหน เขารอกรรมการแล้วนะไปเลย
แมตช์นี้เล่นบ้านใคร
พี่เบียร์ เปิดก่อนเลย
ที่นี่สนามกลางนะครับถ้าว่าเป็นสนามกลางเนี่ย น่าจะเอาให้ขาดตั้งนานนัดเขาก็มีมือนะครับมีฝีมือนะครับแม่ แบงก์ก็อยากเอาชนะแหละครับมันไม่ง่ายอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวเดือนหน้านัดเขาก็ไปจีนแล้วนะ ขึ้นเขานะครับ กิ๊กกักอยู่ดีอีกนะแม่ จริงเหรอ TikTok ร้องเลยเหรอปิดจอเหรอ เขาคิดว่าสัญญาณไม่ดีเพราะเขาต้องปิดเสียงเนี่ยเพราะเขาพากนี่ใช่ไหม อย่างนี้ก็ด่าผมนะโอ้โหคอมเมนต์มารัวเลยนะปิดจอนี่ เด้งมาแบ่งได้2ครับจะนะ ได้ไป3นะครับเป็น7นะแบงค์7-13นะครับ เช็คหน้างานนิดนึง7-13 7ก็เป็น147นะ นัดเป็น93ใช่ไหม เฮ้ย92ครับขอไป
52
92กับ
147
147นะ ถูกต้อง
ชื่อช่อง
147ชื่อช่องพอดีเลยนะวัน147นะครับ สกอร์เหลือ 3,736 คะแนนนะครับ
เดินไปเรื่อย
ผ่านไปแล้ว 12เกม